เคยเห็นแม่ค้าบ้าที่แบบมีคนเดินมาแล้วบอกว่าสุดหล่อสุดหล่อ
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะใช่
ค่ะ เอาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ
ใช่
แต่ว่า ฉันจะขายอ่ะ
ฉันเน้นขาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ hrduang
ไอชาด้วง
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับจอย นักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลเพื่อการเข้าใจและพัฒนาตนเอง แล้วก็เป็นผู้ประกอบการอิสระค่ะ
ครับสวัสดีครับคิมนะครับเป็น Gallup Certified Strength Coach นะครับแล้วก็ Certified เรื่องของ Positive Psychology Coaching นะครับแล้วก็ดูดวงนะครับ
โอเค คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานในฝ่ายของเซลล์นะคะ หรือว่าเป็นการเป็นนักขายนี่เองของคนวันเกิดแต่ละวันว่าเขามีสไตล์บุคลิกการขายแบบไหนมีวิธีการปิดการขายยังไงเนาะ คนแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการขายที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไปเจอเนี่ยหรือว่าเราเองเป็นผู้ประกอบการแล้วเราอยาก จ้างพนักงานที่เป็นเซลล์มาช่วยขายของของเราเนี่ยเราควรจ้างคนวันไหนให้มันเหมาะกับ Product หรือว่า Service ของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปตามทีละวัน แต่ว่าเราอ่ะจะแบ่งเป็น 4 ประเภท คือ 4 กลุ่มก็คือมันจะมีฟังก์ชัน มี friend มี feeling แล้วก็มีแฟชั่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนแต่ละวันเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน แล้วจะขายกันยังไง
เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นเราแวะมานิดนึงก่อนว่า ในคลิปนี้เราใช้ อะไรเป็นเกณฑ์ในการดูว่าสไตล์แล้วก็จุดเด่นในการขายเนาะก็คือเราจะดูวันเกิดนะครับนิสัย
นิสัยตามวันเกิด
ตามวันเกิด1กับ2เวลาเราตั้งดวงปุ๊บเนี่ยดาวที่ไปตกในเรื่องของปากและการพูดเขาเนี่ยเป็นดาวอะไรนะครับก็มันจะเป็นเรื่องของสไตล์การสื่อสารของเขา
คือเวลาตั้งดวงต้องบอกก่อนเนาะว่ามันจะมีตำแหน่งต่างๆอย่างเช่นตำแหน่งการพูดหรือตำแหน่งการปิดการขายเนี่ย
นะครับ ใช่
คือคนแต่ละคนในแต่ละวันอ่ะมันจะมีดาวที่ต่างกัน
พอไล่ปุ๊บมามันจะเป็นดาวที่ต่างกันที่ไปตก
มันไล่ไปปุ๊บถ้าดาวไหนไปลงนะตำแหน่งนั้นอ่ะแสดงว่าคุณจะมีความสามารถคุณสมบัติในการพูดในลักษณะนั้น
หรือสไตล์ในการพูดที่มันเป็นดาวนั้น
ใช่ เราจะเริ่มกันที่กลุ่มของฟังก์ชันก่อนกลุ่มของฟังก์ชันเนี่ยจะมี2วัน
อธิบายก่อนฟังก์ชันคืออะไร ฟังก์ชันก็คือว่าเป็นการขายที่เน้นเรื่องของการใช้งานฟีเจอร์อะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับ ก็จะเช่นเรื่องของแบบสมมติถ้าซื้อคอมก็จะดูสเปคคอม ซื้อรถก็จะดูสเปครถอะไรเงี้ยหรือว่าพวกวัสดุก่อสร้างหรือว่าพวกงานขายที่มันเป็นวิศวะอะไรพวกนี้เราก็จะเน้นของการขายที่มันเป็นแบบฟังก์ชันกลุ่มแรกคือวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์เนี่ยจะเป็นเซลล์ที่เวลาขายของจะขายฟังก์ชัน
เหมาะที่จะขายฟังก์ชันมากเพราะว่าเขาพูดน้อย
เขาจะพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระจริงๆอ่ะ
ใช่พูดเท่าที่จำเป็นพูดเรื่องของการเอาไปใช้งาน อะไรอย่างเงี้ยนี่คือของสไตล์ของคนวันเสาร์ ใช่
เพราะฉะนั้นสินค้าที่เขาเหมาะกับการไปขายเนี่ยมันก็จะเป็นพวกสินค้าอ่ะอิเล็กทรอนิกส์
อะไรจริงๆขายอะไรก็ได้นะแต่ว่าเราต้องรู้ว่าสไตล์ของเขาเขาจะขายแบบนี้ฉะนั้นน่ะเราอาจจะต้องดูด้วยว่าลูกค้าเขาเป็นกลุ่มประมาณไหนชอบฟังก์ชันด้วยหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ อ่าใช่ใช่ อ่า อ่า
หรือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทไปขายอ่ะแบบ B2B อ่ะเขาจะไม่ได้ไปคนเดียวจะไปเป็นทีมถูกไหม
อืม
ก็อาจจะเป็นว่าแบ่งหน้าที่กันว่าถ้าพูดถึงฟังก์ชันอ่ะให้คนนี้พูด
อืมคือหมายถึงว่ากำลังหมายถึงว่าเขาอ่ะจะขายว่าสเปคของสินค้าเนี่ย
อ่า ใช่
มีอะไรบ้างโดยที่เขาอ่ะ
การใช้งานเป็นยังไง
เออ เขาจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่า ลูกค้ารู้สึกยังไงกับของชิ้นนั้นใช่ไหมอันนี้คือ
ใช่
blind spot ของเขาเขาก็เลยเหมาะกับการขายสินค้าที่มันมีรายละเอียดของฟังก์ชันค่อนข้างละเอียดมากๆอืม
ใช่เช่นสมมติแท้งน้ำก็จะแท้งน้ำนี้ทำด้วยสแตนเลส304หนาเท่าไหร่จุน้ำได้เท่าไหร่รับน้ำหนักตรงฐานนี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อายุการใช้งานแค่ไหน
อะไรประมาณเนี้ย
มีการรับประกันกี่ปี
ใช่
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นผู้ประกอบการเขาอยาก
อืม
จ้างงานคนวันเสาร์มาเป็นเซลล์อ่ะมันก็จะเหมาะกับธุรกิจที่ เป็นสินค้าที่เอาไปใช้งานจริงๆ
เน้นฟังก์ชัน
อ่า
เน้นฟังก์ชัน
ไม่ค่อยเป็นธุรกิจแนวแบบสินค้าแฟชั่นเท่าไหร่
ใช่ใช่เขาจะไม่ขายไม่ค่อยเก่งเขาจะไม่ค่อยเข้าใจว่า
อ่า อ่า
ความสวยงามมันทำอะไรได้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของมิติของความสวยงาม
หรือเรื่อง emotion ทั้งหลาย
ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติเนาะคือพอคนเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องไหนเนี่ยมันก็จะขายไม่ได้
ทีนี้การขายในลักษณะฟังก์ชันเนี่ยมันมีอีกวันหนึ่งก็คือวันพฤหัสนั่นเอง
อืมนะครับ
วันพฤหัสเนี่ยเขามีความเป็นครูเนาะมีความอยากให้ความรู้ให้ความฟังก์ชันอยู่แล้วเนาะอืม
ซึ่งจะต่างกับวันเสาร์คือวันพฤหัสเนี่ยเขาจะขายฟังก์ชันในเชิงของความรู้วิชาการอะไรประมาณนี้ว่าเอ้ยสินค้าตัวเนี้ยคือ
อืม
feeling อ่ะมันจะ feeling ประมาณว่าคนซื้อเป็นนักเรียน
อ่า
ตกลงมาซื้อของมาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันเป็นข้อมูลที่แบบว่ามันคืออย่างนี้นะมันเอาไว้ทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยหรือสมมุติว่าถ้าเป็นแบบอะไรเดี๋ยวเครื่องกรองน้ำไหมอะไรเงี้ย
อ่า
วันพฤหัสก็จะบอกจะ educate ลูกค้าก่อนเอ้ยลูกเอ้ยแบบน้ำเดี๋ยวนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วก็จะไปเรื่องของว่าแบบถ้าจะซื้อเนี่ยมันต้องแบบใช้แบบนี้แบบนี้นะมาตรฐานเป็นแบบนี้
อืม
อะไรเขาก็จะมีพูดเรื่องของมาตรฐานมีเรื่องของอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบเหมือนให้ความรู้แหละ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าอันนี้คือถ้าคุณซื้ออ่ะคือคุณคือคนฉลาดคนที่ตัดสินใจถูก
อืมเพราะว่ามีความรู้ไง
มันจะให้ feeling นั้นน่ะ
พอมีความรู้ปุ๊บก็เลยฉลาดอืม
ใช่เลยลูกค้า จะขายลูกค้าเนี่ย ถ้าเขาจะขายในเชิงแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเขาคือคนฉลาดแล้วเขาตัดสินใจถูก
อ่า
keyword คือตัดสินใจถูกถูกด้วยนะ
อ่า
ถูกต้องอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจถึงแบบลักษณะ product ทั้งหมด
ใช
แล้วก็ได้เลือ่กในสิ่งที่ใช่จริง
อย่างเงี้ยถูกต้องใช่อะไรเงี้ยซึ่งแต่ว่ามันจะถูกจริงถูกไม่จริงนะมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามันคือ
ๆอ่ะ
feeling ที่เขาพยายามสร้างให้ลูกค้าประสบการณ์ที่เขาพยายามจะสร้างให้ลูกค้าได้รู้สึกแบบนั้นในขณะที่ถ้าเทียบกับวันเสาร์อ่ะเขาจะรู้สึกว่าการที่คุณได้ซื้อในเนี้ยคุณได้ซื้อไปแล้วมันใช้ประโยชน์แล้วมันคุ้ม
อืม อืม
คุณได้ใช้มันจริงๆแต่พฤหัสจะขายว่าคุณการที่คุณซื้อคือคนคุณคือคนที่ฉลาดและตัดสินใจถูก
อืม อืม
ซึ่งกลุ่มฟังก์ชันเนี่ยกลุ่มที่ขายเป็น pattern แบบฟังก์ชันเนี่ยจะมีเหมือนกันอย่างหนึ่งคือปิดการขายไม่เก่ง
อ่า
ฉะนั้นเนี่ย
วันเสาร์ก็ให้สเปควันพฤหัสก็ให้ความรู้ไม่ปิดสักที
ให้ความรู้ ไม่ปิดฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรา
เออ
expect ว่าจะไปสร้างให้ลูกค้าเกิดความอยากซื้ออยากใช้อ่ะกลุ่มนี้ไม่ใช่มันต้องเป็นลูกค้าที่อยากซื้อสินค้านี้อยู่แล้วแต่เขาอะนึกไม่ได้นึกไม่ออกหรือยังไม่แน่ใจว่าอันไหนดี
อ่า อ่าเพราะว่าเขาพูดกันอย่างนี้ตามหลักการตลาดเนี่ยคนจะซื้อสินค้าฟังก์ชันมันส่วนหนึ่งเนาะแต่ว่าสุดท้ายอะคนจะตัดสินใจจาก
ใช่ ใช่
emotion
emotion
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีกลุ่มนั้น
พวกนั้นด้วย
คนขายกลุ่มนั้น
ใช่
กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม friend นะกลุ่ม friend เนี่ยจะเป็นการขายที่
เน้นสายสัมพันธ์
ใช้ relationship อะไรอย่างนี้นะซึ่งในกลุ่มเนี้ยก็จะมีคน3วัน เราไปเริ่มกันที่วันแรกก็คือวันอังคาร
อ่ะ
อ่ะเขาขายยังไง
วันอังคาร ก็คือขายแบบความเป็น วิธีการ approach เขาอะเขาจะ approach ไปแบบสร้างความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพวกกันก่อน
อืมอืม
เออแล้วก็คุยแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคนวันอังคารเวลาขาย
อืม อืม
เขาจะผ่านแบบเนี้ยแล้วก็เน้นการพูดเนี่ยเขาจะพูดเป็นวันศุกร์พูดเพราะ
อ่าเคยเห็นแม่ค้าป่ะที่แบบมีคนเดินมาแล้วบอกว่าสุดหล่อสุดหล่อใช่ไหม
อ่า <laughs> เออ ใช่
หรือแบบเต้งเต้ง
เอออะไรอย่างเงี้ยเออใช่ซึ่งความต่างจากคนที่ขายฟังก์ชันอย่างหนึ่งก็คือว่าวันอังคารเนี่ยจริงๆเขาจะมีเป้าหมาย
เหมือนสนิทกันมากนะ เออ อ่า
ว่าฉันต้องขายให้ได้
อ่าเขาไม่ได้ชมสุดหล่อไปเรื่อยเปื่อยเขามีเป้าแล้ว
อ่า ใช่ใช่เขาจะมีเป้าหมาย มีหวังผลมีหวังผลแต่ว่า
อืม
approach ที่เขาใช้อ่ะเขาจะเน้นความแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
ถ้าเกิดว่าแบบรู้ว่าคนนี้เป็นคนขี้สงสารขี้เกรงใจเขาก็พร้อมจะหยิบจุดนี้มาเล่น
โอ้โห
อืม
เฉียบขาดมาก
ปิดได้
ไม่เป็นเซลล์ที่น่ากลัวว่ะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวนี้ เพราะอย่างที่บอกคือถ้าเขารู้ว่าลูกค้าขี้เกรงใจอ่ะเขาก็พร้อมจะหยิบจุดนี้มาเล่นเหมือนกันเพราะเขา
อืม ก็บีบเลย
มีเป้าว่าเขาต้องขายให้ได้
อ่า
อ่า
คือเขาไม่รู้หรอกว่าลูกค้าซื้อเพราะอยากได้จริงๆหรือซื้อเพราะว่าอึดอัดแต่ว่าก็ฉันจะขายอ่ะอึดอัดก็อึดอัดไปดิ
ใช่ ฉันเน้นขาย ใช่ใช่
เป้าหมายคือการขายไงมันจะไม่เหมือนไอ้ฟังก์ชันเหมือนวันเสาร์เป้าหมายคือให้ข้อมูล
ใช่ เอาไปใช้ใช้งานคุณจำเป็นต้องใช้ไหมอืม
วันพฤหัส เออ ส่วนพฤหัสก็จะให้ความรู้แต่อันนี้คือปิดเลย
ใช่ ปิดเลยใช่ซึ่งแน่นอนว่าจะขายใครไม่ได้ขายพวกคนที่ซื้อพวกฟังก์ชันไม่ได้ไง
อืม อ่า
เพราะฉันซื้อไปใช้งานแต่วันอังคารมันจะเฮ้ยคุณพี่อะไรเงี้ยเนี่ยมันไม่ได้
อืม อืม
เราก็ต้อง match ให้ตรงกับ energy ลูกค้าใช่
อืม
เสริมกัน นะอันนี้คือวันอังคาร
อืม
คือถ้ามีเป้าให้เขาได้แล้วก็หรือว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณทำถึงนะคุณจะได้อะไรหรือแบบว่าเป็นรางวัล
อืม
top sales มีป้ายประกาศวันนี้ก็จะชอบเหมือนกัน
คือคนวันอังคารมันมีความเป็นนักรบชอบแข่งขันแล้วก็ชอบเอาชนะอยู่แล้ว
ชอบเอาชนะใช่
เพราะฉะนั้นการที่อยู่ในทีมเซลล์อะไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามอะเขาพร้อมที่จะแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
จะขายไว้แล้วฉันก็
top sales ให้ได้
ใช่ฉันจะต้องเก่งที่สุดในทีมนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีความอย่างนั้น ถูกต้อง
ก็ดีนะใครเป็นผู้ประกอบการนะจะจ้างเซลล์นะจ้างคนวันอังคารมาเป็นเซลล์เนี่ยก็จะปิดการขายได้ดีมากๆ
ใช่คือถ้าเรามี มีข้อแม้ว่าถ้าคุณต้องมีเอกสารให้คนอื่นช่วยทำด้วยนะครับ
ใช่เพราะว่านี่คือ blind spot ของคนวันอังคารก็คือไม่ชอบ่ทำเอกสารหรือทำเอกสารแล้วมักจะอาจจะผิดพลาด
<laughs> ใช เหมือนปิดเคสที่เสร็จปุ๊บว่าเขาไปต่อแล้วนะเขาไม่
อ่า
อยากมาแบบว่าทำธุรกรรมต่อเนื่องที่มันแบบว่าเพราะเขารู้สึกว่าเขาขายเสร็จเขา
ใช่
achieve แล้ว
เขาก็อาจจะส่งต่อให้ทีมหลังบ้าน
คือถ้าเป็นไปได้คือบางที่เขาจะมีเป็น sales support ที่คอยตามอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโดย nature แล้วอังคารนะเลือกได้เขาไม่ทำ
อืม
อืม
ในกลุ่ม friend เนี่ยก็ยังจะมีอีกก็คือวันพุธนั่นเอง
วันพุธ
วันพุธเอาวันพุธกลางวันก่อนอ่ะ
พุธกลางวันพุธกลางวันเนี่ยก็คือเน้นขายแบบสร้างสรรค์สัมพันธ์คือเมามอย
อ่ะ
เหมือนเป็นเพื่อนเมามอยกันคุยกันแชร์ข่าวสารกันคือเขาเรียกว่าอะไรสมมุติว่าเล่าเรื่องข้อมูลสินค้านะวันพฤหัสเนี่ยจะเหมือนสอนแต่วันพุธอาจจะให้
อ่ะ
feeling เหมือนแบบเพื่อนเมาส์กัน
สไตล์เหมือนรีวิวใช่ไหม
เออเหมือนรีวิว
เฮ้ยเธอฉันใช้อันเนี้ยมาดีมากเลยเอาไหมเอาไหมอ่ะ
ใช่หรือว่าแบบสมมติอยู่ในห้างเขาเป็นคนขายของในห้างก็จะเป็นอารมณ์เหมือนรีวิวอ่ะโอ้ยมีลูกค้าคนนั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่ป่ะเขาเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเขาจะพูดถึงคนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว
อืม อ่ะ อ่ะ ในอดีตอืม
ในอดีตเออว่ามีลูกค้าคนที่เคยใช้นะมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ feeling เมาท์มอย
อ่า
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งบางทีก็ผิดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้าง ใช่เขามีเป้านิดๆแต่ว่าเขาเป้ายังไม่สำคัญว่าฉันได้คุย
อืม เป้าเขาไม่เป้าการขายของเขาไม่แข็งเท่าวันอังคาร
เออ เออก็ feeling ว่าอยากจะทำให้ถึงอ่ะมันจะไม่สำคัญเท่ากับการที่แบบเฮ้ยฉันได้คุยฉัน
เออ อืม
น้ำใส่สำคัญ
ได้พูด ครับใช่
ได้เมาส์มอย
ลูกค้ารักลูกค้าหลงอะไรอย่างนี้เน้นความ
กันตลอด
ขายแบบมีจินตนาการพวกขายแบบคำคมนึกออกไหมขายอะไรที่แบบคำพูดสวยๆอะไรประมาณเนี้ยเออพวกสโลแกนแบบ marketing อะไรประมาณเนี้ยวันพุธก็จะชอบเอาอะไรพวกเนี้ยขึ้นมาแบบเออเล่าเล่าเล่าหรือแบบใช้คำอะไรพวกนี้การที่แบบเออลูกค้าจะรู้สึกว่า
อืม
Product ไม่รู้หรอกแต่ให้คนขายเนี่ยพูดเก่งจัง
อื
ฟังเพลิน
ม
นึกภาพว่าลูกคนขายวันพุธลูกค้าวันศุกร์
ง่ายอะ
โอ้
คุยกันตรงนั้นแหละไม่ปิด
<laughs> ก็คือไม่ปิดแล้ววันศุกร์พร้อมจะฟังด้วยพร้อมจะเมาส์ต่อด้วยถ้าเจอลูกค้าแบบนั้น
<laughs> ฟัง ล้อล้อ อ๋อ
อ่ะแล้วมันเป็นยังไงนะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
เออ
<laughs> ยังคุยกันอยู่
อ๋อ อ๋อรีวิวตัวนี้ดีเหรอแล้วถ้าตัวนั้นล่ะอ่ะแล้วอย่างนี้ล่ะโอ้มันดีอันนี้มันดีอย่างนั้นนี่อ๋อโอเคโอเคขอบคุณนะโอเคบ๊ายบายอ้าวไม่ได้ขาย
ใช่ไม่ได้ขาย
วันพุธกลางวันไปแล้วทีนี้ในกลุ่ม friend เนี่ยก็ยังมีวันพุธกลางคืนด้วย
พุธกลางคืนครับพุธกลางคืนเนี่ยจะเป็นการขายแบบ friends เหมือนกันคือเน้นสร้างสายสัมพันธ์ก่อน
อืม
แต่ว่าเขาจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์แบบเหมือนมีกลยุทธ์จะไม่ได้แบบว่าเป็นเพื่อนเพื่อเป็นเพื่อนอ่ะแต่เขาจะคิดต่อด้วยว่าเฮ้ยถ้าฉันได้เป็นเพื่อนแล้วแล้วเดี๋ยวฉันจะไปยังไงต่อเพื่อไปจบที่การขาย
อืม อืม
เขาจะมีกลยุทธ์อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาจะเน้นว่ามีเพื่อน
อืม
มีพวกเพิ่ม
อืมคือจริง
มีแพลงได้
ๆมีความคล้ายวันพุธกลางวันนิดนึงแต่ว่า
ใช่
ความตั้งใจขายมีเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันพุธกลางคืนจะมีความเอาประโยชน์เข้าตัว
อืม อืม
มากกว่า
อืม
เพราะว่าวันพุธกลางวันเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการที่แบบได้ใช้จินตนาการของเขาอะไรของเขาแต่ว่าพุธกลางคืนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแบบฉันได้ประโยชน์เอาผลประโยชน์เข้าตัว
ฉันต้องได้อะไรสักอย่างในสิ่งที่ฉันตั้งเป้าไว้หรือต้องการ
ใช่ ใช่ ฉะนั้นเขาจะมีลูกเล่นขายแบบมีลูกเล่น
อืม อืม
แบบมาเป็นเพื่อนมาเป็นมิตรเหมือนกันเลยนะแต่บางทีมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
พุธกลางคืนราหูมันคือความลุ่มหลง
อืม
สร้างให้เกิดความหลงความอยาก
อ่า
เออเพลิน
ถ้าเป็นของกินก็คือให้ลองชิมก่อนชิมจนแบบเฮ้ยอร่อยจังอ่ะอุ้ยอยากกินอีกอ่ะสั่ง
ๆใช่ เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบรอให้ติดใจก่อนก็ได้บางทีแบบไม่ใช่ชิมครั้งเดียวนะผ่านมาทุกวันเลยไอ้ชิมทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ให้ติดใจอ่า อ่า
แล้วก็ค่อยคุยอ๋อทำงานแถวนี้เหรออะไรอ๋อโอเคว่างๆก็มาชิมได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไม่ขายแต่ขาย
เหมือนไม่ขายใช่
เออ
<laughs> เออ
ต่อไปก็คือกลุ่มแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยคือวิธีการขายแบบ
แฟชั่น
มีกิมมิกหน่อยเนาะอ่ะซึ่งก็จะมี2วันอ่ะเราเริ่มวันแรกก่อนก็คือวันศุกร์
อ่ะ วันศุกร์นะครับ
อืม
แฟชั่นคือจะไม่ใช่เหมือนแบบกิมมิคแบบว่าพุธกลางคืนเมื่อกี้นะที่แบบว่ามีลูกเล่นลูกละแฟชั่นเนี่ยจะเน้นเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเหมือนถ้าเราเป็นคนซื้ออ่ะคนอื่นมองมาแล้วเขาจะ
อืม
รู้สึกยังไงหรือคิดอะไร
อืม
ขายภาพลักษณ์ขายภาพลักษณ์วันศุกร์เนี่ยขายแฟชั่นตรงที่เป็นความหรูหรา
อืม อืม
คนมองเข้ามาแล้วเนี่ย product ชิ้นนี้ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยมันจะทำให้คุณดูเป็นคนมีรสนิยม
ดูดี
ดูดี
อืม
ดูหรูหราเป็นดูเป็นคนสวยดูเป็นคนหล่อดูเป็นคนเนี้ยบอะไรประมาณนี้มันจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกสุขนึกถึงภาพเช่นพวกแฟชั่นแบบกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
หรืออะไรที่มันเป็นตอนนี้เขาฮิตกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแฟชั่น ขาย MacBook ก็จะขายเป็นแบบว่า ถ้าคุณซื้อเนี่ยก็คือแค่คนอื่นเห็นว่าคุณถือ MacBook อ่ะ คุณก็ดูดีแล้วอ่ะ
อ่าดูรวย่
ใช
อ่า
ขายภาพลักษณ์
ขายภาพลักษณ์
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการที่ขายสินค้าพรีเมียมขายสินค้าที่ดูไฮโซหรูหรา
ใช่
คุณก็เหมาะกับการจ้างเซลล์วันศุกร์
นึกถึงภาพคอนโด
อืม
high-end น่ะเขาจะไม่ได้ว่าขายฟังก์ชันแบบคอนโดซื้อมาอยู่ใกล้รถไฟฟ้าไม่ใช่ถูกไหมมันจะขายว่าการตกแต่งเนี่ยเราใช้ดีไซเนอร์
อืม อ่า อืม
ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ของดีไซเนอร์
อืม อืมอืม
อะไรแบบเนี้ย
ถ้าวันศุกร์มันจะ feel emotion
ใช่ถ้าคนที่ซื้อแบบเพราะแฟชั่น
อ่า เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็คืออย่างที่ต้นคลิปบอกว่าการขายของที่เหมาะกับการได้ใจคน
อืม
และกระตุ้นใจว่าใจเต้นเลยของสิ่งนี้ใช้แล้วฉันจะต้องรู้สึกดูดีรู้สึกไฮโซหรูหรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยแหละคนวันศุกร์ขายของประเภทนี้ได้ดี
วันศุกร์ก็จะขายได้อืม
เรื่องแฟชั่นเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่วันศุกร์วันเดียวที่ขายได้ในกลุ่มนี้ก็ยังมีคนวันอาทิตย์ด้วย
อ่า
คนวันอาทิตย์แต่ว่าเขาจะแตกต่างกับคนวันศุกร์เนาะยังไงบ้าง
ใช่ก็คือว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะขายภาพลักษณ์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ในเชิงของความภูมิฐานด้วย
อืม
อ่ะดูเป็นความภูมิฐานความน่ายำเกรงหรือแบบใช้แล้วมันดูมีบารมีอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างเงี้ยเช่นสมมุติว่าคนใส่นาฬิกาโรเล็กอย่างเงี้ย
อ่า
คือถ้าวันศุกร์อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันคือบอกว่าเนี่ยนาฬิกานี้มีเพชรกี่กะรัตนะเข็มทำจากอะไร
ดูสวยงามยังไง
ดูสวยยังไงแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเขาขายเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาที่ถ้าคุณใส่แล้วมันโชว์ถึงความเป็นคนร่ำรวยเป็นคนภูมิฐานมีประสบความสำเร็จ
อ่า อืม
เขาจะขายภาพเนี่ยความสำเร็จขายหน้าตาอะไรเงี้ย
อืม
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้คันนี้รุ่นนี้ถ้าคุณซื้อไปนี่คือเจ้าของธุรกิจ อ่าใช่
เท่านั้นด้วย คุณจะแตกต่างจากปุถุชนทั่วไปนี่
ใช่มันจะต้องแบบนิดนึงเขาต้อง ให้เขาสู่เขาเป็นฮ่องเต้อะขายยังไงก็ได้แบบเนี่ยเออมีตำแหน่งมียศมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ
เออ เอ อ อ่า มีความไม่ธรรมดา
เออ
มากขึ้นไปอีก
เขาจะสวยก็อย่างเงี้ยคือวันอาทิตย์อาจจะขายของธรรมดาไม่เป็น
อ่า อ่า
เออของที่แบบง่ายๆเมื่อต่อให้มันเขาเปิดร้านขายของชำเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกว่าร้านเขาอะเป็นร้านขายของชำที่มีความไม่ธรรมดาอะไรบางอย่าง
อ่า
เออมีความพิเศษอะไรบางอย่างที่แบบเป็น value added นิสัยการใช้จ่ายของที่คือกล้าใช้จ่าย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีมุมมองเนี้ยเหมือนกันในการที่เวลาเขาขายของเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้าก็พร้อมจะจ่าย
อืม
เออมันเป็นมุมมองที่เขามองโลกภายนอกนะเขาจะมองแบบนี้
อืม อืมก็คือมุมมองมาจากนิสัยตัวเองนั่นแหละถูกไหมตัวเองเป็นอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าคนอื่นอาจจะเป็นอย่างนี้
เขาต้อง ใช่ใช่ ใช่
สุดท้ายเนี่ยก็คือการขาย feeling นั่นเองซึ่งกลุ่มเนี้ยก็คือวันจันทร์
อืม วันจันทร์ก็คือ feeling เนี่ยการขายแบบ feeling เนี่ยนิยามก่อนก็คือหมายถึงว่าการขายที่เน้นคนเน้นว่าคนซื้ออ่ะเขารู้สึกดี อืม ได้เน้นความรู้สึกของคนซื้อเป็นหลัก
อ่ะซึ่งต้องบอกงี้ว่าไอ้ feeling กับแฟชั่นอ่ะมันเป็นเรื่องความรู้สึกเหมือนกันแต่มันแตกต่างกันตรงที่เราบอกว่าแฟชั่นอ่ะมันเป็นความรู้สึก emotion ของสินค้า
เออ
อ่ะ
ใช่ใช่ของสินค้าหรือว่ามันจะมีความผูกกันนิดนึงว่าข้างนอกมองมา
ใช่ไหมแต่ว่า อืม
แล้วเขาเห็นอะไร
หมายถึงว่าถ้าลูกค้าซื้ออันนี้ไปแล้วอ่ะสมมติใส่นาฬิกาไปแล้วเนี่ยอ่ะคนรอบตัวของลูกค้าจะมองตัวลูกค้า
ใช่ใช่
ว่ายังไงผ่านนาฬิกาเรือนนี้
อ่าใช่มันแฟชั่นอ่ะมันฮิตในกระแสหรือฉันเด่นอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือแฟชั่น
อ่ะ แต่ feeling อ่ะมันจะเป็นว่าตัวคนซื้อเลยตัวลูกค้าเลยอ่ะรู้สึกยังไงกับของชิ้นนั้น
คนซื้อ ใช่ ใช่
อืม
ก็จะขายพวก emotion ได้อะไรได้ซึ่งคนที่ทำเรื่องนี้ได้ดีก็ต้องเป็นวันจันทร์
อืม
นะครับ
เพราะวันจันทร์เขาเป็นคนใส่ใจความรู้สึกคนอยู่แล้วแค่คนใช่ไหม
ใช่ใช่วันจันทร์หมายถึงการเข้าใจความรู้สึกของผู้คนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นวิธีที่เขาขายเนี่ยบางที
อืม
tagline เขาจะมาอย่างนี้นะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอให้ข้อมูลก่อน
อันนี้ประโยคเด็ดเลยนะถ้าคุณไปซื้อของแล้วคุณเจอเซลล์พูดคำนี้แสดงว่าคุณรู้เลยว่าเซลล์คนนี้เป็นวันจันทร์แน่นอน
เออ อาจารย์แล้วเขาอย่างนั้นจริงๆนะคือจะไม่ใช่แค่พูดปุ๊บแต่ว่าเวลาขายนี่
อ่า
force จังเลยอะไรเงี้ยอันนั้นจะไม่ใช่
เขาไม่ force เขาไม่ force
มันจะไม่ force เลยให้ข้อมูลจริงๆ
เออใช่
เออ ใช่
เขาแคร์ว่าคนซื้อไปอาจจะรู้สึกดีไหมถ้าคนรู้ซื้อไปเพราะความเกรงใจเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ
ใช่
อืม
คือใช่เพราะว่าอย่างเงี้ยเพราะวันจันทร์เนี่ยนิสัยเขาคือขี้เกรงใจ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่อยากทำอะไรก็ตามที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ
อืม
เอาลูกค้าสบายใจเป็นหลัก
ถ้าคุณไม่ได้ชอบคุณก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่บังคับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วเขาจะกลัวที่สุดนะบางทีเขากลัวการปฏิเสธ
อืม
คือกลัวลูกคือโทรไปเสร็จปุ๊บพวกโคคอลวันจันทร์นี่จะกลัวมากโทรไปเสร็จปุ๊บลูกค้าแบบไม่รับ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลูกค้าแบบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบรู้สึกแบบเออทำไมไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
สมมติขายเป็นพวกสปาแล้วกันก็จะบอกว่าลูกค้าเป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้รับเป็นแพ็กเกจไหนดีคะแบบนี้ดีไหมคะเนี่ยเหมาะกับอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะไม่ค่อยพยายามแบบเชียร์ คือเขาจะเชียร์นิดนึงนะแต่ว่าจะเชียร์ไม่สุดเพราะว่าเขาก็ต้องเชียร์เสร็จปุ๊บเขาจะดูว่าลูกค้ามี
อ่า
feedback ยังไง
ชอบไม่ชอบ
ชอบไม่ชอบหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ชอบวันจันทร์ก็จะ
ไม่ชอบ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่
ไม่เป็นไรค่ะใช่
ค่ะ เราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ
ใช่
อ่า
ซึ่งถ้าวันอังคารผ่านมาเห็นก็คือ
ถูก
ไม่ได้นะ วันอังคารก็จะมาจัดการให้
ใช่อังคารจะเป็นคนปิดให้ใช่
ซึ่งอย่างที่ต้นคลิปเราพูดไปเรื่องวันอังคารแบบปิดการขายได้เก่งใช่ไหมหน้างานอะไรเงี้ยแล้วเราบอกว่าทีม support ก็คือวันจันทร์นั่นเองถูกไหม
ใช่ใช่คือถ้าไปด้วยกันเขาจะเหมือน
อืม
support กันดี
อืม
concept เวลาทำ sales team สมมติมีสี่คน
อืม
sales team มีสี่คนเขาบอกว่าปกติอะถ้าเราคิดแบบ logic โดยทั่วไปอะเขาจะใช้วิธีเขาเรียกว่าบวก ก็คือเอาผลงานคนนี้ขายได้เท่าไหร่ขายได้10,000 10,000 10,000บวกกันได้40,000
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราอะอยากให้เพิ่มขึ้นเป็น80,000แล้วก็เอา80,000หารสอง
อืม
ถูกไหมฟังดู make sense เนาะ
อืม
ใช่ไหมคนละ20,000 20,000แต่เขาบอกว่าไอเนี้ยมันคือการบวกแต่เราไม่เคยคิดแบบการคูณ
อ่า
การคูณคืออะไรเฮ้ย สี่คนนี้ใครเก่งอะไรคนนี้เจอลูกค้าคนนี้ปิดการขายคนนี้ทำเอกสารคนนี้แบบว่า customer service
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะ แบ่งงานเป็นแบบเนี้ยคุณทำสิ่งที่คุณเก่งไปเลยอ่ะ
อืม
บางทีอาจจาก40,000จะขึ้นมาเป็นแบบหมื่นเป็นแสนก็ได้
อืมเพราะคนเราเขาบอกว่าคนเราถ้าได้
ใช่
ทำงานในสิ่งที่เราถนัดจริงๆเป็นตัวเราจริงๆอ่ะมันจะไม่มีความฝืนหรือว่าไม่มีความต้องพยายามด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นตัวเองมันโฟลกว่า
ถนัดอยู่แล้วอะ ใช่ หรือ ใช่ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะทวีคูณขึ้น่
เออ ใช
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังอ่ะกำลังฟังอยู่แล้วรู้ว่าตัวเองอ่ะเกิดวันอะไรอ่ะเพราะว่าเราพูดถึงวันเกิดอยู่เนาะแล้วได้ทำในสิ่งที่เป็น skill ตัวเองจริงๆ
ใช
เออ่มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำงานอ่ะเหมือนเป็นตัวเองเหมือนกำลังสนุกสนานอยู่
มัน ได้ energy ของเราเต็มที่
อยู่ใน flow ของตัวเองเลยมีแรงขับเคลื่อนที่มันมาโดย
ใช่
auto ไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะ success สูงกว่าแล้วก็มีความสุขในชีวิตด้วย
หวังว่าเนาะวันนี้ก็เหมือนเป็นไอเดียแล้วกันว่าให้เราเห็นว่างานขายจริงๆมันไม่ใช่แค่ขายเพื่อปิดยอดอะมันมีรายละเอียดมุมมองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานขาย
อืม
ซึ่งไอ้ที่เราพูดวันนี้ 4F เนาะ ฟังก์ชัน feeling friends fashion อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมุมมองที่เป็นกรอบกลมๆที่เราก็คิดขึ้นมาเอง
ใช่
นะเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ไอ้ที่เราพูดแต่ละวันเนี่ยก็เพื่อให้เห็นความต่างแล้วกัน เพราะจริงๆแล้วเวลาเราจะทำงานจริงๆเนี่ยเราจะต้องดูปัจจัยอื่นประกอบ
อืม
นะครับแต่วันนี้อย่างน้อยเราจะให้เห็นว่าแต่ละวันมีความแตกต่าง
อืม
แล้วก็ เราสามารถเอาความแตกต่างนี้มาทำงานร่วมกันได้ยังไง หรือถ้าเป็นเถ้าแก่เนาะมาดูคลิปนี้อย่างน้อยเขาจะได้เอาไปวางแผนได้ว่าถ้าเกิดว่าฉันต้องการ ลูกน้องหรือคนที่เข้ามาช่วยงานในการสร้างยอดให้บริษัทด้วยกันเนี่ย
อืม
เราควรจะหาสไตล์ไหนที่เหมาะกับเราซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนเกิดวันเหล่านี้ก็ได้นะ
อ่า ใช่
แต่ขอแค่ว่าเขาอย่างน้อยเรามีภาพในใจว่าคุณสมบัติประมาณไหน
อืม
แล้วเวลาเราสัมภาษณ์หรือเลือกคนนะเราก็จะมีกรอบในใจมากขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเขารับสมัครเซลล์อะจะบอกว่าอะไร จะอัธยาศัยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีแค่มุมเนี้ยอัธยาศัยดีชอบความท้าทายอะไรประมาณนี้แต่เราจะไม่มีแบบคำอื่นหรือมุมมองอื่นในการ
อืม อืม
มากรองมาสกรีน
ใช่
หรือว่าจะเอามาใช้เนี่ย เลือกได้ว่าเอาเซลล์คนไหนไปเจอลูกค้าแบบไหนนะครับเพื่อจะ energy มันตรงกัน
อืม ใช่คือถ้าเรารู้อะว่าลูกค้าเป็นยังไง
ไม่ใช่เอาแฟชั่นไปเจอลูกค้าฟังก์ชันตายเลย
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆคนทุกวันอะสามารถเป็นเซลล์ได้หมดเลยเนาะแค่แบบมันลักษณะคนละแบบแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาไปเจอกันตรงกันคือถ้าเรารู้ว่าลูกค้าลักษณะไหนเราจะได้เลือกเซลล์ให้ตรงกับ
ใช่ ใช่หรืออาจจะตรงกับลูกค้าหรือเอาแค่เป็นแบบคู่สมพลคู่มิตรก็ได้นะย้อนกลับไปดูได้
คุณสมบัตินั้น ใช่ใช่มันก็จะมีความต่างแต่เติมเต็มกันบางอย่างเนาะ
ใช่เขาไปปุ๊บก็จะแบบเข้ากันได้แต่ไม่ใช่แบบเอาคู่ศัตรูไปไง
อ่า เออใช่มันอึดอัดไม่ได้
เออ ปิดไม่ได้
เออปิดไม่ได้เออ
ใช่
หรือว่าคือบาง product อ่ะมันไม่ได้จำเป็นจะต้อง ปิดยอดขายเร็วอาจจะสร้าง relationship ไปก่อนก็ได้เพราะว่าบาง product มันต้องการแบบเปิด member ระยะยาวอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ว่าคนอังคารที่ force sale ขนาดนั้นเนาะเออก็อาจจะ
ใช่
relationship ก็ได้อะไรเงี้ยหรือความใส่ใจก็ได้ไปก่อนเนาะ คลิปวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการที่รู้ว่าโอเคคุณสมบัติของการขายของคนแต่ละวันเป็นยังไงแล้วก็เหมาะกับสินค้าหรือบริการประเภทไหนเนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามหรือว่าคิดว่าคำพูดตรงไหนของเราที่มันรู้สึกว่าเออใช่เลยโดนใจเราอะก็คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะยังไงก็ฝากคลิปของพวกเรากันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
ครับแล้ว
<laughs> แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คือพฤหัสมันเน้นให้ความรู้ซึ่งบางทีอะไม่ได้เน้นขายด้วยซ้ำ
ใช่ ไม่ได้เน้นขาย
เน้นให้ความรู้มากกว่าเอออันนี้ดีอย่างนั้นอันนี้ดีอย่างนี้อย่างนี้นะคุณรู้แล้วใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าสมมติลูกค้ามาถามว่าแบบเอาแล้วอันไหนอะเหมาะสมกับฉันแล้วพฤหัสบอกว่าเออจริงๆมันมีอันที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าแต่ว่าฉันไม่ได้ขายมันก็มีสิทธิ์บอกแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ พฤหัส
เออ
อาจจะบอกเน้นอาจจะพูดความจริงก็ได้
ใช่ไหม พอเขาพูดความจริงมากๆนะเออ
ก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยถูกถูก
ใช่ไหมบอกความรู้บอกทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเออทั้งที่รู้ว่าฉันไม่ได้มี
ถูก
product จะขายอ่ะนู่นนู่นร้านนู้น
นั่น
ขายไม่ได้
จริงใจจริงใจ
จริงใจมาก